คือเจ้าช้างเศรษฐีนะครับ ช้างเศรษฐีเป็นทายาทของพ่อช้างอุดรกับแม่กรีนสายปานสุรินทร์นะครับ สังกัดทุ่งเศรษฐีฟาร์ม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดีกรีถ้วยพระราชทานแกรนด์แชมเปี้ยนก็คว้ามาแล้วนะครับสำหรับเจ้าช้างเศรษฐีตอนนี้เปิดผสมจริงราคา 3,000 บาทนะครับ มีน้ำเชื้อจัดจำหน่าย 12 โดส 3,000 บาทเช่นกันนะครับ ช่องทางการติดต่อ Facebook ทุ่งเศรษฐีฟาร์ม หมายเลขโทรศัพท์ 081 955 2456 ครับ ขอเสียงปรบมือให้ช้างเศรษฐีด้วยครับ
โลดครับ
ตอนนี้เจ้าช้างเศรษฐีนะคะ ก็มีผลงาน ส่งเข้าประกวดหลายสนามหลายรุ่น
ใช่ครับ
นะคะ ถือว่าเป็นสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ประจำการอยู่ที่ทุ่งเศรษฐีฟาร์ม จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งที่ทุ่งเศรษฐีฟาร์มนะคะ ก็จะมีผลงานของเจ้าช้างเศรษฐีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะ พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้พันธุกรรมนะคะ เปิดแปลงด้วยนะคะ ตัวลูกๆของเขานะคะ เข้าไปรับชมได้ที่ทุ่งเศรษฐีค่ะ รู้สึกว่าเมื่อเช้าก็จะมีรุ่นน้องของทุ่งเศรษฐีไอ้ช้างเศรษฐีมาเนาะที่เกิดจากแม่เดียวกันนะแม่กรีนน่ะ
ได้แชมป์ไปด้วยนะครับจากโชคทวี
ค่ะ